วันนี้กุญแจซอนก็ออกไปพบคุณหมอหลังจากที่เธอบ่นในเรื่องของสายตาว่ามัวมองเห็นไม่ชัดเป็นอุปสรรคต่อการซ้อม วันนี้เราก็พาเธอไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์ก็หวังว่าจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาทางสายตาของเธอให้หมดไปนะคะ
เดี๋ยวกุญแจซอนไปหาหมอค่ะ
ไปหาตาเอาหมอ
เขาปวดตา
อ่ะเอาไป
พี่อ๊อฟหนูไปหาหมอก่อนนะ วัดสายตา
การแสดงในบางทีอาจจะคิดไม่ออกในเรื่องของท่าทางนะคะ หรือนึกไม่ออกว่าจะแสดงอย่างไร ในคลาส acting จึงมีการเพิ่มทางเลือกให้กับน้องๆ โดยให้เพื่อนๆนี่แหละแสดงให้ดูกันค่ะ
ดูหน้าแอน ดีดีโดนทิ้งอยู่คนเดียวซานิ
แต่ก็ต้องเลี้ยงลูกให้ดีให้ได้
เอ๊ะ ช้า
เฮ้ยข้าอย่าอ่อนข้า เฮ้ยให้เราเหอะ เฮ้ย เขาว่ารีบไปคืนแม่นางดีกว่า
อยากจะเอาไปคืนเขาอ่ะ
ทุกช่วงเวลาในบ้าน AF ทุกคนต้องใช้อย่างคุ้มค่า พวกเขาต่างขยันซ้อม ขยันร้อง ขยันคอมเมนต์ซึ่งกันและกัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก และเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนว่านักล่าฝันทุกคนไม่เคยลืมเป้าหมายที่พวกเขาตั้งเอาไว้ ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจทำทุกโจทย์ให้ดีที่สุด อย่างนี้เนี่ยต้องถือว่าน่าชื่นชมจริงๆค่ะ
กันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง
จะตรู รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน
เคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรไกลกันจนตะวันตกดิน
Darling, now you're out of town. Those boy that
ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ
การประชุมครู คือการส่งต่อ เรื่องความกังวลความน่าห่วงของเด็กแต่ละคนเนี่ยให้รับรู้กันทุกๆคลาส การทำงานมันจะได้ประสานกันไปในทิศทางเดียวกัน ถ้ามันไม่มีประชุมคุณครูเลยเรา ก็จะไม่สามารถฝากว่าเดี๋ยวลืมดูแลคนนี้เรื่องนี้นะหรือแบบอะไรเงี้ยนี่มันคือการประสานกันของครูที่จะ ช่วยกันพัฒนานักเรียนให้มากที่สุดผมมองตรงนั้นมากกว่า
การประชุมจะมีประโยชน์มาก เพราะจะเป็นการเพิ่มเติมความมั่นใจให้กับนักล่าฝันมากยิ่งขึ้น และเพื่อเป็นการสรุปเรื่องราวปัญหาของแต่ละคน เพื่อเทรนเนอร์จะสามารถทำการแก้ไขได้อย่างถูกต้องและทันเวลา เพราะว่ามีเวลาในการแก้ไขตอนนี้น้อยมาก วันนี้แต่ละคนมีอะไรที่น่าเป็นห่วงบ้างไปฟังกันค่ะ
โดยรวมคืออ๊อฟพัฒนานะ
เอาพัฒนา
เขากังวลเรื่องอะไรอะคะน้องกบ
โน้ตลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกเอื้อนพวก
เอื้อน
สำเนียง
ใช่พอเอื้อนมากฟึบ แต่การนี้ก็ดีแล้วค่ะเด็กก็จะได้แบบอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเองหรือที่พยายามทำละแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ก็ต้องถอนเอา
ตั้งแต่ได้เจอแม่ผมว่านิวตี้นี่แบบ
ใช่
มุ่งมั่นเลยมุ่งมั่นเลย
คือคุยกับแม่แล้ว ก็คงทำให้ คิดอะไรได้
ถ้าเกิดเทียบกับนุกนิกเนี่ยนุกนิกจะตั้งใจเยอะกว่าแต่ผลที่ออกมาแล้วเนี่ยนิวตี้จะทำได้ดีกว่า นิวตี้จะทำได้ดีกว่านุกนิกแต่ความตั้งใจเขาอาจจะยัง มันดีขึ้นแต่มันยังไม่ถึงจุดที่ week 7เนี่ยมันน่าจะมีมากกว่านี้แล้วอะ
สำหรับคลาส acting เนี่ยพอใจ ทีมากนะคะในสัปดาห์นี้เขาเปิดตัวเองแล้วก็ทำได้ทุกคำอ่ะเกือบทุกประโยค ทำได้ดี
เป็นไงแม็ค
น้องแม็คด้วยเพลงนี้เขารู้สึกว่าเขาอิ่มจริงๆอิ่มกับแม่จริงแล้วเขาร้องจากใจจริงๆมันไม่จำเป็นต้องมีท่าทางแล้ว
relax สุดๆเลย
relax สุดๆดี
นุกนิกทำให้เห็นว่าเป็นคนหูดีมากหนึ่งคนคือเก็บ รายละเอียดของพี่ก้อยสัญญามาได้หมด แถมเสียงยังทำให้คล้ายได้อีก
แอนก็เป็นคนหนึ่งที่ผมว่าเขาก็ กราฟขึ้นนะ
ครับ
คือพอดูแล้วก็รู้สึกแบบ ชอบเด็กคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆทั้งเรื่องการ เรื่องนิสัยทั้งเรื่องความตั้งใจทั้งเรื่องความสามารถ
เนื่องจากว่าเราเข้าวีคที่7ครูจะเน้นเยอะหน่อยที่เรา rotate ครูแค่2 ครั้งเพราะว่าบางเพลงโน้ตยาก ลูกองลูกเอื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่านั่นคือข้อมูลใหม่ที่บางคนไม่ถนัดใช่ไหมคอมเมนต์เหมือนกันหมด1จังหวะพอลูกเอื้อนเยอะจังหวะไม่ตรงเพลงย้วย แต่ไม่ได้แปลว่าให้ทิ้งลูกเอื้อน
ไม่ได้แปลว่าก็ไปฝึกให้มันลงให้ได้
แต่ว่าพยายามเข้าไว้เพราะเราก็เชื่อว่าทำได้เก็บเกือบ 100% แล้วก็มั่นใจแล้วกันในสิ่งที่ทำ
อาจจะได้รับหลายๆความคิดมาลองประมวลเรามารวบรวม
มาประมวลไม่ใช่การเลือกแล้วอันนี้คือเอามารวมกันเพราะเราอยู่มา7 อาทิตย์แล้ว นะคะแล้วก็ครูว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่ขัดกันเลยในคอมเมนต์ของครูแต่ละท่านกับสิ่งที่สอนในแต่ละครั้งที่เจอกัน
ได้ฟังคุณครูแล้วหลายคนหมดกังวลนะคะแต่ก็มีบางคนที่น่าเป็นห่วงอยู่เราไปฟังข้อสรุปของการประชุมกับครูรักกันหน่อยว่าวันนี้ออกมาเป็นอย่างไร
สรุปแล้วโดยรวมก็คือหลังจากที่เด็กได้พบกับแม่แล้วทั้งทุกคนเนี่ย นะครับก็เหมือนว่าดีขึ้นอ่ะ ทั้งความตั้งใจทั้งการรู้หน้าที่ทั้งการดื้อการซนมันก็ลดลงอะไรเงี้ยครับไม่เห็นถึงความแย่ลงของนักล่าฝันที่แบบว่าเช่นเอ๊ะทำไมสัปดาห์นี้ไม่ตั้งใจเลยทำไมสัปดาห์นี้เกเรจัง ทำไมสัปดาห์นี้ดูเหม่อๆมันไม่มีอย่างนั้นไงฮะเพราะฉะนั้นทุกคนก็แบบคุณครูก็เบาใจ
นี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเตรียมเจ้าแว่น3มิติขึ้นมาแล้วรับชมละครแม่ในรูปแบบ3มิติไปพร้อมๆกันค่ะ
แม่เป็นไงบ้างอะ
แม่จ๋า
จ๋า
แม่เป็นไงบ้าง
สบายดีลูกเดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านพร้อมกันนะ
แล้วคุณหมอว่าไงบ้างเนี่ย
คุณหมอโอเคลูกเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวอีกสัก อาทิตย์2อาทิตย์แม่ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ หนูก็ไม่ต้องเป็นห่วง หนูก็ดูแลน้องด้วยนะ
แม่ไม่เป็นไรหรอก
ทีด้วยดูแลน้องด้วย
ไม่ทราบว่าคุณแม่ชื่ออะไรคะ แม่แอนค่ะ คุณแม่แอน ที่ป่วยเป็น โรคมะเร็งอะเหรอคะ
เวลาของการซ้อมใหญ่ก็มาถึงแล้วค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะคะก็ต้องลองพิจารณาให้ดีๆนะคะว่าตลอดสัปดาห์เนี่ยน้องๆเขาทุ่มเทกับการซ้อมมากน้อยแค่ไหนและตอนซ้อมใหญ่ผลจะออกมาตรงกับที่พวกเขาต้องการหรือไม่กับเพลงนี้ที่คุณแม่เลือกให้ค่ะ กุญแจซอนในสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอตั้งใจซ้อมตั้งใจฝึกฝนถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคในเรื่องของสายตาไปบ้างแต่มันไม่ทำให้เธอเกิดความกังวลใจนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่กุญแจซอนจะต้องฝึกร้องฝึกเต้นไปพร้อมกันเธอได้รับกำลังใจที่ดีจากเพื่อนๆนักล่าฝันที่มาเต้นในเพลงของเธอด้วยวันนี้โชว์ของเธอจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
Start the car and not a whoopee spot where the gin is gone but the piano is hot. It's just a nice hall with that nice brown and all that jazz.
คือเสียงเพราะแล้วนะ มั่นใจ ถ้าเนื้อกับก็ปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสมมติว่า วันนั้นมันผิดอย่างเมื่อกี้นะคะ
ร้องมันเลย
ก็ร้องต่อไป
อ๋อที่สลับท่อนน่ะเหรอคะ
ต้อง I'm no one's wife เขาบอก I love my wife การผู้ชายรัก
นี่แหละค่ะคุณครูเนี่ยแหละตรงนี้แหละหนู
เดี๋ยวก็ได้
ซ้อมสิลูก
ตลอดเลยอ่ะ
ซ้อม อ่านเยอะ
ๆคนต่อมาก็คือนุกนิกตั้งแต่ได้รับโจทย์มานุกนิกดูจะตั้งอกตั้งใจทำเพื่อคุณแม่เป็นอย่างมากเพลงที่ร้องก็ดูเหมือนว่าจะเข้ากับเนื้อเสียงของเธอได้เป็นอย่างดีมาดูกันว่าเพลงนี้เธอจะร้องออกมาครองใจพวกเราได้แค่ไหน
ชายได้กวัดแกว่ง แรงจากอา สิ่งอำนาจกำแหงแรงยิ่งกว่า
ว่าถ้าเพิ่มความต่อเนื่องของเมโลดี้อีกจะเพราะมากเลยรู้สึกคำ มันชัดแต่มันขาดอะช่วงแรกๆอะหลังๆดี ถ้าสองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยนนิดนึงก็ได้อะนี่มันสองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน
คนต่อไปก็คืออ๊อฟนะคะที่มีพัฒนาการดีหลายๆด้านเราเห็นถึงความตั้งใจของเขามาโดยตลอดกับบทเพลงที่แม่เลือกให้เพลงนี้อ๊อฟจะทำออกมาในแบบฉบับของเขาอย่างไรกันบ้างไปฟังกันค่ะ
เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สาวชื่นเจ้าแปรไป หัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรง จากไร่ไปหา วิมานชูชม วิมานพี่โล ลืมสัญญาเมื่อสายัน
เนื้อร้องผิดจากไล่ไปหาเงินตราไม่ใช่จากไล่ไปหาวิมานชื่นชมแล้วก็มาวิมานที่ล่ม
เออ ขอโทษครับ
ผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ
ครูชอบตอนจากน้อง3 ปีอยู่วงดนตรีเนี่ยเป็นแก๊กน่ารัก แล้วก็พวกเก็บจังหวะ ให้อ๊อฟเก็บจังหวะที่แบบว่าเอาท่าบางท่าที่เป็นความเป็นผู้หญิงใส่มันก็จะดูน่ารักขึ้นในเพลงนี้ แล้วก็ท่าในความเป็นผู้ชายที่อ๊อฟแบบส่งให้อ่ะมันเหมือนกับว่ามันมีเสน่ห์อะค่ะ คือเอาสองอย่างมารวมกันอะ